สวัสดีค่ะ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวแซนไหมเอ่ย ผิวที่สวยขึ้นแล้วก็ความน่ารักสดใสนะคะ ได้มาจากเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ใหม่ยังไง เอ๊ะ กล่องมันก็เหมือนเดิม สีก็เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าด้านในเรานะคะ มีนวัตกรรมใหม่เพิ่มมานั่นก็คือ FIR FIR คืออะไร คือ Far Infrared นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถลดอนุภาคของสารให้เล็กลงได้มากถึง 2 เท่า ยังไม่พอนะคะ เจ้าตัวนี้ยังช่วยในการจัดเรียงโมเลกุลนะคะ ให้ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ผิวได้มากถึง 5 ถึง 10 เท่า โอ้โห เจ้าตัว FIR นะคะ ผลลัพธ์ของมันก็คือช่วยเพิ่มพลังงานความร้อนภายในเซลล์ผิวนะคะ 2 ยังช่วยเร่งระบบการไหลเวียนของโลหิตในเส้นเลือดด้วย 3 มีการจัดเรียงนะคะของระบบเม็ดเลือดแดง 4 นะคะยังช่วยในเรื่องของระบบการทำงานของระบบประสาทให้ทำงานได้ดีขึ้น อย่างที่เราทราบนะคะว่าเจ้าตัว Pico SM Core 4G ตัวนี้นะคะ มันช่วยลดฝ้าลดกระผิวสวย และผิวออร่ายิ่งขึ้น แถมยังป้องกันแสงแดดด้วย FIR ตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้มากถึง 5-10 เท่านั่นเอง ดังนั้นนะคะ ผิวเราก็จะดียิ่งขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำหายเร็วขึ้น ผิวขาวออร่ามากขึ้น รอยเหี่ยวรอยย่นนะคะ ผิวจะดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ช่วยป้องกันแสงแดดได้ดียิ่งขึ้น และยังไม่พอนะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ระบบข้อต่อได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับผิวนะคะ ว่าพื้นฐานผิวของแต่ละบุคคลนะคะ มีพื้นฐานยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแซนจะพาทุกคนไปลองชิมดูนะคะ ว่าไอ้เจ้าตัว Pico SM Core ตัวใหม่เนี่ยมันมีรสชาติและกลิ่นเป็นยังไงนะคะ แตกต่างจากตัวเดิมยังไง เดี๋ยวลองไปชิมดูค่ะ นี่เลยจริงๆ กล่องก็แตกต่างนะ เพราะว่ากล่องนะคะมีขนาดที่เล็กลง แต่ว่าสรรพคุณมากขึ้นนะคะ นี่วิธีการแกะก็ง่ายดายเลย เพราะว่ามีมุมฉีกอยู่แล้วนี่ค่ะ ฉีกเลยนี่โอ้โห กลิ่นหอมมากกลิ่นออกตั้งแต่ยังไม่ชงเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ นี่โอ้ยอยากจะบอกว่าตัวเก่าละลายเร็วแล้วนะ แต่ไอตัวเนี้ยมันเร็วกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันมีเจ้าตัว FIR นี่แหละ ที่ทำให้อนุภาคมันเล็กลงแล้วก็ละลายเร็วยิ่งขึ้นนะคะ นี่กลิ่นหอมมากแล้วก็สีเข้มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ขอดมอีกทีหนึ่งโอ้หอมมากจริงๆหอมค่ะ โอ้ อยากจะบอกว่ามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มีรสชาติที่ข้นขึ้น ได้กลิ่นหอมของ white strawberry แบบ หอมชอบชอบชอบเพราะตัวนี้ข้นกว่าตัวเดิมตัวเดิมว่าข้นแล้วตัวนี้ข้นยิ่งกว่านะคะ แล้วอยากจะบอกว่าใครที่กังวลนะคะ ในเรื่องของสารตกค้างในลำไส้นะคะ ตัวเดิมว่าดีอยู่แล้ว ตัวนี้ดียิ่งกว่าอีกสารตกค้างในลำไส้และในตับไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ Pico SM Core 4G FIR เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า